สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวง มาในหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้า ปี 2569 นะคะ ที่กำลังจะมาถึงนี่แหละ ผ่านพลังงานจากไพ่ ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไปไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ มีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าเรื่องเซอร์ไพรส์จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย9ถ้วยนะคะ เป็นไพ่พระพิฆเนศ7เหรียญ การเงินต้องมาแล้วนะคะช่วงนี้ สแตง6ถ้วย 2ดาบนะคะ King of Wands Chariot เด็กถือถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ เป็นปีที่คุณจะมีความสุขนะ มีความสบายอกสบายใจ ปัญหาต่างๆนะที่ทำให้คุณเครียด ที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณจะได้ทำตามความฝัน ทำตามสิ่งที่คุณปรารถนา หรือได้ทำอะไรที่มันเป็นตัวคุณมากขึ้นก็ได้นะ บางคนมีความสุขกับการทำงานมากขึ้น เพราะว่าเป็นงานที่คุณรักที่คุณชอบ เป็นงานที่ทำให้คุณเติบโตก้าวหน้าก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะมีความชำนาญ มีความเชี่ยวชาญในการทำงาน ก็เลยได้รับการโปรโมท ได้ตำแหน่ง ได้รับความไว้วางใจนะ เหมือนได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ แทบจะทุกเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยนะ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียร คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา ได้รับความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ หรือใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับขายของกินของใช้นะ ช่วงนี้ดีมากๆ จะมีความเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น หรือสินค้าของเราเนี่ยจะได้รับการยอมรับนะคะ บางคนอาจจะกำลัง ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะปรับปรุงสูตรทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะก็เป็นช่วงที่คุณจะสามารถใช้ความคิดใช้ไอเดียสร้างสรรค์ในการสรรสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับมากขึ้นรวมถึงยังดึงดูดเงินนะคะดึงดูดรายได้เข้ามาด้วยนะบางทีการที่เราคิดนอกกรอบคิดอะไรที่มันแปลกใหม่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นแหละที่มันจะสร้างความน่าสนใจนะทำให้เรา มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ มีไพ่พระพิฆเนศก็จะบ่งบอกว่าเป็นปีที่อาจจะต้อง มีเรื่องของการทำบุญหรือการได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณก็ได้นะคะอาจจะได้ทำบุญ สร้างโบสถ์หรือบางท่านที่เป็นผู้ชายนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการบวชก็ได้นะบวชทดแทนบุญคุณนะบวชเพื่อเหมือน สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราก็ได้เหมือนเราได้สร้างคุณงามความดีนะจนน่าชื่นชมนั่นเองนะคะหรือเราอาจจะได้ไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็ได้นะได้ไปทำบุญทำทานนะสร้างสิ่งดีๆบางคนอาจจะไปเป็นอาสาสมัครนะคะก็จะเหมือนพอเราทำบุญนะได้ช่วยเหลือคนอื่นก็ทำให้เรารู้สึกอิ่มบุญนะอิ่มใจมีความสุขก็ได้แต่ว่าการจะไปช่วยเหลือใครนั้นก็เอาแบบเท่าที่เราไหวอย่าไปช่วยเหลือใครเกินตัวหรือการทำบุญก็ตามนะคะอย่าทำบุญจนถึงขั้นที่เรียกว่าลุ่มหลงมัวเมานะมันอาจจะทำให้เราเสียทรัพย์ได้โดยที่ไม่รู้ตัวคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องมีลิมิตมีขีดจำกัดไม่มากเกินไปนะคะมิฉะนั้นมันก็อาจจะสร้างปัญหาตามมาได้ก็ขอให้มีสตินะในทุกๆการกระทำด้วยนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็จะให้โชคให้ลาภนะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้ขอให้คุณกระทำความดีตลอดไปนะคะก็เชื่อเลยว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำเนี่ยมันก็จะส่งผลนะให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปตลอดทั้งปีนะคะนะตลอดปีหน้ากันเลยทีเดียวนะก็ขอให้คิดดีทำดีเข้าไว้มีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะอาจจะได้เงินเข้ามาแบบเหนือความคาดหมายก็ได้นะจากที่อาจจะได้เงินได้ผลตอบแทนประมาณนึงแต่พอปี 2569 เนี่ยเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเป็นใจทำให้ ผลงานมันออกมาดีก็เลยมีเงินเข้ามามากขึ้นด้วยก็ได้นะคะเหมือนทำแล้วมันได้รับผลตอบแทนแบบคูณ2แบบทวีคูณก็จะ สร้างความ เหมือนความสุขแล้วก็ความกระตือรือร้นอยากจะหาเงินนะคะอยากจะกอบโกยเงินให้มากๆนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีในการลงมือทำในการขยันหมั่นเพียรก็จะทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะหรือบางคนอาจจะมีการวางแผนนำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะแต่ก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีด้วยนะคะเอาที่มันไม่เสี่ยงเกินไปเรามีความรู้หรือมีความถนัดอย่างน้อยๆก็ขอให้มีความชื่นชอบกับสิ่งนั้นก็จะทำให้คุณมีผลงานออกมาดีด้วยอย่าไปลงทุนกับสิ่งที่มันดูใหญ่โตเกินไปเพราะมันจะทำให้เรากดดันตัวเองนั่นแหละนะคะทำอะไรที่มันเกินตัวอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีก็ได้นะต้องระมัดระวังนะคะมีไพ่สแตงด้วยนะไพ่สแตงยังบ่งบอกถึงสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ ใครที่เจ็บป่วยนะไม่สบายก็จะมีโอกาสหายดีขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่เราก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพเราด้วยนะถ้าเราใช้ชีวิตแบบไม่ดูแลตัวเองเลยนะใช้ชีวิต อย่างประมาทก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ง่ายนะคะนะก็ระมัดระวังแล้วก็สำหรับใครที่อาจจะมีเรื่องของการแข่งขันนะคะการต่อสู้ฝ่าฟัน เวลาที่เราทำงานมักจะต้องถูกประเมินผลงานอยู่เรื่อยๆนะก็มีเกณฑ์ที่จะ ผ่านการประเมินหรือถ้ามีเรื่องของการสอบต่างๆนะคะสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านนะหรือถ้าเป็นนักเรียนก็ถึงคราวที่ต้องสอบเพื่อเข้าเรียนที่ใหม่มีเกณฑ์ที่จะสอบได้สอบผ่านแต่ว่าก็ต้องขยันอ่านหนังสือด้วยนะมีความมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จนะสิ่งดีๆมันก็อยู่ในมือของเราแล้วอยู่ที่เราจะขวนขวายแสวงหานะไขว่คว้าด้วยตัวของเราให้ได้นะคะก็มีเกณฑ์ได้เรียนอย่างที่หวังเอาไว้ด้วยแล้วก็เป็นปีที่จะมีความรู้สึกดีๆหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นปีที่คุณได้เจอคนที่คุ้นเคยก็ได้นะคะได้เจอเพื่อนเก่านะเจอกันแบบบังเอิญอาจจะมีการติดต่อมี connection อะไรที่ดีต่อกันก็ได้อาจจะเป็นคนคุยเก่านะคะนะสำหรับคนโสดก็อาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าที่มีโอกาสได้ทักกลับมาเจอกันจะสานต่อกันไหมอันนี้ก็อยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยหรือบางท่านนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาอาจจะไปเที่ยวสถานที่ที่หนึ่งที่เรารู้สึกประทับใจแล้วเราก็อยากจะมาสถานที่นั้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะเหมือนเราได้กลับไปอีกครั้งนะเผื่อไปเติมเต็มความสุขนะไป ซึมซับบรรยากาศเก่าๆก็ได้ ได้ไปเจอสถานที่ที่มันสร้างความประทับใจ จนอยากให้เราเนี่ยไปในทุกๆปีเลยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นเหมือนความรู้สึกดีๆในอดีตที่มันจะหวนคืนกลับมาทำให้คุณมีความสุขขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของการตัดสินใจหรืออาจจะมีข้อเสนออะไรที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ เป็นปีที่มันจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจต้องเลือกอยู่ตลอดนะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดจะตัดสินใจในเรื่องอะไร ก็ขอให้ใช้เหตุและผลแล้วก็ความถูกต้องนะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเรานะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดี เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานก็ได้นะ เปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปในอีกแบบหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจเลือกที่จะเดินในเส้นทางนั้น ก็อย่าลังเลนะ อย่ามัวพะวังหลัง ในเมื่อเราเลือกแล้วก็ต้องเดินในเส้นทางนั้นให้สุดเลยนะคะ ทำให้เต็มที่นะ ให้สมกับที่เราได้วางแผนหรือได้คิดเอาไว้นะ ถ้าเราไปในเส้นทางนั้นและมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยๆ มันก็สามารถที่จะทำให้เราได้รู้ว่าเส้นทางนี้มันไม่เหมาะกับเรา ก็จะได้ไปอีกเส้นทางหนึ่งก็ได้ ชีวิตของคุณมันจะมีทางเลือกอยู่เสมอนะคะ อย่าคิดว่าเรามีทางเลือกเดียว มันยังคงมีทางเลือกอื่นๆ ให้คุณเลือกเดิน ให้คุณได้ทำ เพียงแต่ว่าคุณต้องเปิดใจที่จะลงมือทำนะ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิดใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ ก็จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากมายเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เป็นปีที่ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะไพ่ชาริออตบางคนจากที่ทำงานอยู่แต่ในออฟฟิศนะคะนะก็อาจจะต้องทำงานนอกสถานที่บ่อยขึ้นนะต้องไปติดต่อไปพบลูกค้าต้องใช้คำพูดใช้การสื่อสารค่อนข้างเยอะแต่มันก็เป็นการได้ฝึกทักษะการพูดนะคะฝึกทักษะการประสานงานทำงานที่ไหนมันก็ต้องมีการประสานงานกับแผนกนั้นแผนกนี้อยู่เรื่อยๆคือเราไม่สามารถทำงานด้วยตัวคนเดียวได้นะคะก็ต้องแบบเป็นทีมงานนะเป็นองค์กรที่จะนำพาความสำเร็จเกิดขึ้นร่วมกันด้วยนะคะแล้วก็เป็นปีของการบุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆในช่วงปีที่ผ่านมาอาจจะมีหลายอย่างที่คุณอยากจะทำแล้วไม่ได้ทำสักทีอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่มันไม่มีโอกาสได้ทำนะคะแต่ในปีนี้คุณสามารถที่จะทำสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยให้สำเร็จได้นะอาจจะเป็นการบุกเบิกงานใหม่ๆนะคะเป็นสิ่งที่คุณอยากทำนะอาจจะเป็นความรู้ความสามารถที่คุณมาเป็นรายได้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะทำเป็นงานอดิเรกก่อนก็ได้นะแล้วก็ สามารถที่จะทำควบคู่กับงานหลักได้ หรือไม่บางคนนะคะอาจจะทำงานด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยก็ได้นะเหนื่อย2เท่าเลย แต่ว่า มันจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณด้วยนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดชาวราศีมีนนะเตรียมหายโสดกันได้เลยนะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะนะพอแบบ ได้คบกับคนอายุน้อยมันก็พอทำให้ช่วยลดอายุของเราไปด้วยก็ได้นะคะ ก็เป็นความรักที่ดูสดใสมีชีวิตชีวาทำให้คุณ หัวใจพองโตมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะก็จะมีคนเข้ามารุมจีบอยู่หลายคน อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องค่อยๆดูกันไป เราก็จะได้เจอคนที่ใช่เองนะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ อาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยต้องอดทนนะอดกั้นซึ่งกันและกัน อาจจะด้วยมีบททดสอบนะคะที่จะมากระทบความสัมพันธ์อยู่บ้างนะก็ขอให้หนักแน่นต่อกันและกันให้มากๆนะคะ หากความรักมันมีปัญหานะก็ขอให้ใช้ความอดทนอดกั้น รู้จักการให้อภัยกัน ลดทิฐิลงบ้าง แล้วสถานการณ์ความรักที่จากแย่ๆ ก็จะค่อยๆดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ